วันนี้นะคะได้ปูมานะคะ ปูแป้นดองเนี่ยทุกคนเราก็เลยมายำนี่ จริงๆมันต้องใส่มะดันแต่มะดันไม่มีวันนี้ใส่มะม่วงไปก่อน ปูแป้นร้านนี้อร่อยมากนะคะ ชื่อ คุณโต๊ดปูดอง อร่อยจริงซื้อซื้อมาหลายหลายยี่ห้อละ ไม่ถูกปากเท่ายี่ห้อนี้ เขาใช้ปูที่แบบไม่แก่มากมันเยอะ รสไม่เค็ม เอามายำเนี่ยค่ะกำลังโอเค อร่อยเลย เนี่ยเวลายำก็ง่ายๆ มะนาว น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา หอมแดง พริก หอมแดงซอย พริกซอยนะคะ แล้วก็ใครมีมะดันเนี่ย ใส่คู่กันกับมะดันจะเข้ากันที่สุด ใครไม่มีก็ใช้เป็นมะม่วงแทนก็ได้ หรือใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แค่นี้นะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะทุกคน อร่อยมาก นี่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย เออ ไม่ต้องตัวใหญ่ โอเค